สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการไปเอาตัวไฟล์ gif หรือว่าไฟล์ภาพเคลื่อนไหวนะครับในรูปแบบของการ์ตูนนะครับแอนิเมชันนะครับ โดยเราสามารถเข้าไปยังเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ lottify dot com นะครับเราจะเข้าไปแล้วก็กดปั๊บก็สามารถที่จะไปสมัครสมาชิกตัวนี้ครับ ซึ่งการสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครได้ในรูปแบบของ Gmail นะครับโดยเราใช้ Gmail ในการสมัครเข้าได้เลยนะครับเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วนะครับเราต้องการที่จะนำไฟล์ gif หรือว่าไฟล์ตัวการ์ตูนเคลื่อนไหวนะครับไปใช้งานเราก็สามารถที่จะบันทึกไปใช้งานได้เลยนะครับซึ่งวิธีการบันทึก ก็ง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ ให้เสียเวลาหรือว่ากินพื้นที่เยอะนะครับเราต้องการไฟล์ภาพเกี่ยวกับห้องเรียนนะครับก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้เลยครับ Classroom ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ไปได้เลย ก็จะปรากฏ รูปภาพซึ่งเป็นไฟล์เคลื่อนไหวต่างๆนะครับนี่ครับเป็นห้องเรียน เป็น การ์ตูนแอนิเมชันนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเราลองกดดูนะครับก็จะมีหน้าตรงนี้นะครับให้ ให้กดเพิ่มไปสามารถเลือกดูเลือกหาได้เลยนะครับ ผมต้องการจะได้ภาพตัวนี้นะครับเป็นการภาพเคลื่อนไหวตัวนี้นะครับ เพราะกดคลิกไปที่ภาพนะครับ ตรงนี้ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เรากดขยายเข้าไปก่อนนะครับ เราไปจับภาพหรือว่าแคปหน้าของตัวนี้โดยใช้ แอป line นะครับ พอเราเข้า line ในระบบ พี ซี นะครับเราก็กดขึ้นมาเลยครับ ให้เราสังเกตตัวนี้ครับตรง ตัวจับภาพหน้าจอเนี่ยครับ เราก็กดเข้าไป เพื่อที่จะไปจับภาพหน้าจอตรงนี้นะครับเราก็ ปรากฏภาพขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ตัวเมาส์เป็นเครื่องหมายบวก เราก็กดลากได้เลยครับเพื่อที่จะจับเอาตัวภาพแอนิเมชันตรงนี้นะครับเคลื่อนไหว พอเราลากคลุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามกรอบ ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่า gif นะครับจับภาพ gif ตรงนี้ครับ เราก็ กดไปเลยครับหนึ่งครั้ง มันก็จะดำเนินการกดตรงนี้ครับบันทึกเป็นตัว gif ให้เราครับ กำลังสร้างภาพ gif ตรงนี้ครับช้าเร็วอยู่ที่ขนาด ของไฟล์นะครับพอเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยครับกดบันทึกมานะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้ ผมจะบันทึกไว้ตรงตรงนี้แล้วกันนะครับกดเซฟได้เลย นะครับ เรียบร้อยนะครับไฟล์ตัวแรก เราต้องการไฟล์อีกนะครับ มาสักสองไฟล์แล้วกัน มาดูตรงนี้ครับเลือกไฟล์ดูตรงนี้เราก็ไปแบบเดิมนะครับวิธีการเดิมเลยนะครับ ใช้ line คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็คลุม จับภาพได้เลยนะครับมาที่คำว่า gif นะครับจับภาพ gif คลิก สังเกตดูครับตัวนี้จะจะวิ่งไปครับ วิ่งจับภาพเพื่อสร้างภาพ gif นะครับ นี่ครับความก้าวหน้าในการสร้างนะครับ เสร็จสิ้นในการสร้างแล้วนะครับเราก็บันทึกไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ เพื่อที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับกดบันทึก เรียบร้อยนะครับเราใช้ตัว แคปหน้าจอตรงนี้นะครับของแอป line ถ้าเราดาวน์โหลดตรงนี้นะครับบางครั้งอาจจะ มีการให้ เสียเครดิตนะครับหรือว่าเสียเงินนั่นเอง ตรงนี้นะครับ อาจจะ โหลดช้าไปหน่อยครับตรงนี้ครับอาจจะใช้เวลานานนะครับ ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันจะมีขนาดของไฟล์ที่ กินพื้นที่ไปเยอะนะครับเราก็ใช้วิธีในการ จับหน้าจอโดยใช้แอป line ควบคู่นะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้แบบง่ายๆเลยนะครับ พอเราได้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ กรณีที่ นำไปใช้ในการนำเสนอหรือว่าสร้างสื่อนะครับ ตัวนี้ครับเราก็เปิด นี่ครับไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ เราต้องการที่จะนำตัวนี้ไปใช้งานนะครับ คลิกขวา Copy ได้เลยนะครับ คัดลอกไปแบบ ธรรมดาเหมือนเราคัดลอกข้อความธรรมดา แล้วก็วางเลยครับ เรียบร้อยครับก็จะได้ภาพตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมคัดลอกมาทั้งสองไฟล์เลยนะครับ วางครับ นี่คือไฟล์ เมื่อสักครู่นะครับเรียบร้อยครับ ก็สามารถกดให้เล่นได้ตรงนี้ครับ กดโชว์ดูครับ เราก็จะได้ภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการไปประกอบสื่อการเรียนการสอนหรือว่า สื่อในการนำเสนอข้อมูลต่างๆก็สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับเลือกใช้งานได้ เราสามารถไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งก็คือไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ lottify dot com นะครับ แล้วก็กดเลือก ตัวไฟล์ที่เราต้องการนะครับ โดยค้นหาตรงนี้ครับ อาจจะเป็นรูป ต้องการรูปคนก็ People เลยครับ อ๋อ People ไม่ใช่ ค้นหารูปบุคคลอ่า personal หรือว่า P E O ครับมาขอไปครับ ตรงนี้ครับ P E O นี่ครับก็จะได้ไฟล์รูป บุคคลมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนดูนะครับ เราต้องการไฟล์ตัวไหน นี่นะครับก็จะมีเพิ่มไป เรื่อยๆเลยครับ สังเกตดูว่าจะมี ถึงห้าสิบ หน้าเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับสามารถที่จะ เลือกและก็ไป บันทึกหน้าจอโดยแอป line ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ